ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับมา Experiencing Alpha เอ่อ สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้รับพระพรมาก ก็จริงๆเอ่อรอคอยที่จะรัน Alpha มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว และยิ่งมาที่นี่ยิ่งเกิดความมั่นใจ และรู้สึกจริงๆว่า เอ่อ Alpha เป็นเครื่องมือที่พระเจ้าใช้ อย่างมากมายและเกิดผลแน่นอน ถ้าเกิดว่าก็อยากจะฝากไปถึงใครนะ
ใครก็ไม่รู้ดูวิดีโอนี้
คนที่ฟังว่าจริงๆเปิดใจแล้วก็รับอัลฟาทุกสิ่งทุกอย่างมันตรงตามพระคัมภีร์มัน มันมันดีมากนะคะเหตุผลสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่มีคำว่าผิดเพี้ยนเลยแล้วก็เชื่อว่าถ้าคริสตจักรไทยร่วมกันใช้อัลฟารับรองว่า คนไทยจะต้องมารู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างอย่างเพิ่มเติมแน่นอนเพิ่มมากขึ้นทวีคูณอย่างแน่นอนนะคะก็ฝากไว้ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้มา